เนี้ย มันเป็นชีสนม กับอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเห็นราคามัน ค่อนข้างที่จะ แพงอยู่เหมือนกันแต่ประมาณ สามพัน กว่าเยนนะกล่องนี้นะ ผมก็เลยหยิบมานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นชีสกับแครกเกอร์อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองไปแกะดูนะครับ นี่ ขอฉีกเลยแล้วกัน <laughs> packaging สวยๆนี่เป็นไง โอ้โห packaging สมราคาครับ
ตรง packaging โอ
พันกว่าบาทครั้บ
โห เอาตั้งขึ้น
packaging ครับนี่ดูเป็นไง ดันออกงี้เพื่อนๆว้าว ว้าว ว้าว เป็นไงนี่มีสามกล่อง น่าเป็นสองรสชาติหรือเปล่า โห ไฮโซ คาราเบล นี่นะฮะ น่าจะมีสองรส คิดว่าน่าจะมีสองรสนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเหมือนกันนะฮะ ขอแยกไปก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลองรสแรกก่อนเลยนะครับ นี่มีสติกเกอร์ของเขาด้วยนะ เรียกได้ว่าแบบ อืม โอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะลองแกะดู มันแกะทางนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ย โอ้โห packaging ดีงามมากเลยดูดิ
ด้านหลังมันมีที่ให้ดึง
อ้าว มันต้องแกะด้านนี้ <laughs> มันต้องแกะด้านนี้ครับเพื่อนๆ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่นะ คือก็คือแบบอย่างนี้นะเพื่อนๆ ลืมลืมลืมที่ผมไปนี่นะ คือเขาแกะอย่างนี้ เดี๋ยวจอดไปก่อน คือเขาออกแบบดีแหละ แต่ผมไม่ค่อยดูเอง เขาออกแบบแบบแพ็กเกจดีดิเพื่อน โทษที จริงๆมันไฮโซแบบนี้ เชฟ นี่เห็นไหม มันเป็นแบบนี้ นี่นะ ลองชิมดูนะครับ นี่ แพ็กเกจจิ้ง ราคาเดี๋ยวขึ้นให้นะ นี่ อ๋อ เป็นแบบ เขาเรียกอะไร ผมก็ไม่ ไม่เข้าใจว่ามันชื่อเรียกขนมเขาเรียกอะไรนะ นี่นะเพื่อนๆนะ แกะให้ดู
อันนี้ต้องลองรสอะไรก่อน
น่าจะเป็นรส
รสนมรสนม
original หรือเปล่านี่ เป็นแบบนี้ เป็นครีมนมนะ นี่นะ นี่ผมหักแล้ว นี่เป็นอย่างเงี้ย หอมชีสมาก กลิ่นชีสนี่ตีมาเลย โห นิ่มมาก หอมชีส หอมชีสอ่ะ มันเป็นเหมือนกลิ่นชีสนะ จัดไปเลย ขนมปังกรอบ รสชาติมีความเค็มนะ อืม เค็มหอมชีส กรอบขนมปัง กินอร่อยอ่ะ เฮ้ยถือว่าอร่อยนะ เนี่ย ดี แต่ก็ควรจะกิน ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองไอ้ตัวนี้อีกอันนึงเลย อีกรสหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู แพคเกจจิ้งก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ คราวนี้เราแกะถูกแล้ว นี่เขามีที่ดึงนี่แกะไม่ผิดแน่นอน ชาร์ปโอ้โหแกะง่ายเลยคราวนี้ อ่าเป็นไง เฮ้ยเขามีนี่ด้วยนะผมก็ลืมดู นี่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยขนมเขาทำอะไรมาบ้างนะนี่เพื่อน มีผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะ เออเราก็ลืมดู เอาเป็นว่าเราชิมก่อนดีกว่า ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นอีกรสหนึ่งนะครับ โอ้ช็อกโกแลตจริงๆด้วยนะครับ ตัวแครกเกอร์เนี่ยเป็นช็อก เดี๋ยวจะลองหักให้ดูนะครับ นี่โหชัดเจนเลยครับเนี่ย ใครชอบช็อกโกแลตก็น่าจะ ตัวนี้จะหวานกว่าตัวตัวสีขาวนะ อืม อร่อยเหมือนกัน แต่ผมชอบตัวสีขาวมากกว่า มันแบบ เค็มๆดี ตัวนี้ก็ซื้อของฝากได้เลยสำหรับบุคคลสำคัญคิดว่าอร่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ดูดีแพคเกจจิ้งดี คนได้น่าจะแฮปปี้นะครับ โอเค อันนี้แนะนำให้ซื้อครับ